ครับคันแรกนะครับ คันเล็ก
อยู่
ไม่อยู่นะครับคันแรกครับ
มันเชิงเบ็ดคันอ่ะแต่เป็นเบ็ดซ้าย สุดยอดเลย
นั่นลุงเบ็ดซ้ายเนี่ย
ลุงเบ็ดซ้าย
ตึงทุกสายครับ น่าจะเกาะหญ้าครับ มาชัดคัน เอาละ เกาะหญ้านี่
โอ้โหหญ้า โอ้โห หมอตายเกาะหญ้า โอ้
<laughs> หลุดบ่อตายเกาะหญ้า เกาะหญ้านะครับตัวนี้
เดี๋ยวมันตายเลย มันเอาไม่โดนอยู่ มาสองคัน
แล้วลุงใส่ไปฝั่งไหน
ขึ้นต่อไป
อ๋อ
แต่สงสัยจะดูมาฝั่ง
ดูกลับมา คันนี้นะครับ นิ่งเปี้ยะ คันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คันนี้เอนเล็กน้อยครับ คันนี้ดูท่าเหมือนจะตึงๆ นะครับ
หลุดง่ายหลุดได้วะ
อะไร
หลุดง่ายหลุดได้
โอ้
โอ้โห เอาดี
เอาดีเออ
เป็นสายครับ
มาทันที
โอ้
เออ ต่อไปนะครับ นี่เอ็นครับ ปลักเอ็นครับ นิ่งเปี้ย เหยื่อยังอยู่เลยครับ
ไม่มีลุ้นเลยครับ งูครับ งู
โอ้โห เห็นตัวอะไรไหมครับ ไม่เห็นดอก ไกลโพด
ไกล
งวยเนี่ย ทางใครทางมันแล้วกันนะ ทำไมคันนี้มันตรงดีก็ไป โอ้ เกี่ยวยาที
เกี่ยวยา ดึงเลย ดึงเลย
ขาดเถอะแล้ว
มันขาดมัน ปึ๊ด
เรียบร้อย ลงแล้วเรียบร้อย นี่แหละ คันหาย โอ้ ตึงครับ หายตึง คันนี้ไม่สู้มือเลยครับ น่าจะเหมือนเดิม อุ้ย มาเลยครับ ดึงสู้ครับมือเลยครับ โอ้โห ที่เราตามหากันมา ไม่ใช่อันล่างครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ตัวอยู่นี่ครับ ตัวมันเล็กครับ นี่ครับ ตัวแรกของวันครับ ไม่เข้าปาก นี่ครับ ปลาไหลครับ ตัวกับท่อคันเบ็ดนะครับ หนึ่งตัวครับ สวยๆ ครับ ปลายปากครับ โฟกัส นั่นแหละ ตายเหรอเนาะ กินไว นี่นะครับ เอาไว้นี่นี่
ไปดูหมด
แมงเข้าปาก หนึ่งตัวครับ
ดอพ้นรวม พ้นรวมน้องมาดูกัน คือเรื่องโกรธ
นี่ก็ปลาไหล <laughs> ไม่ใช่นะครับ เหยื่อครับนี่ บาก เขียดกระโดดลง
นี่ ตกใจหมด
เขียดกระโดดลง เขียดกระโดดลง เลยตอนนั้นติดปลาเลยถ่ายไม่คือดอก
นี่
ใครจะรู้มันจะติดโหน
นู่นดิ
นี่ นี่ นี่ครับ หลุดมาตั้งหลายอัน อันนี้ดึงลงใต้ไปเลยครับ มีปลาหรือเปล่า ไม่เห็นครับ
ไม่เห็น
มันอะผูกเบ็ดไหมนี่
ไปแล้ว อย่า
โอเค ยากับยา เหมือนเดิม
ผมไม่ได้จะดูนาน เพราะว่าเป็นเม็ดทราย มันงมทรายนี่ แล้วก็โอ้ เราก็ไหลเอากัน
นี่ครับ รอยปลาไหลกินมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
หมุน
มันจะหมุนครับ แล้วเขาก็หลุดไปครับ น่าจะกินโดนแค่ปลายปากนะครับ
หัวปักไว้
หัวปักก็นิ่งกริบ ทำเลหน้าเอาหายเลย
ติดเบ็ดหน้าหน่อย
ฮะ
ติดเบ็ด
นั่นเหรอ
เขียนไปสายสวย
ไหนล่ะ นี่ นี่ ตรงนั้นมีเลยนี่
กินหรอก เกาะหญ้าครับ เกาะหญ้า
คันนี้ก็เบาหวิวมาเลยครับ
บินได้ไหมเนี่ย ติดซ้ายก็ได้
รอยหนูเนี่ยวะ รอยหมา หมากล้วยหนู
โอ้ รอยเอาเลยเนาะ รอยหมุน
นี่ครับ คันนี้ครับ มีลุ้นครับ สายตึงๆ แต่ทำไมคันไม่จมน้ำเลยครับ ไม่น่า แค่ตึงอย่างเดียวไม่น่าได้ นี่ครับ มันเหมือนรอยกินทุกคันนะครับ แต่ไม่อยู่เลยครับ
นี่ หยุด หยุด หยุดก่อนนะ
ฮะ
แม่กับ
ครับ เฮ้ย คันนี้หัวจมไปเลยครับ คันนี้มีลุ้นครับ คันนี้มีลุ้น หัวจมลงไปเลยครับ ผมก็ยืนถ่ายไม่ได้ครับ มด
หลุด รอยหลุดแล้ว
หลุดนี่
โอ้
น่าเสียดายครับตัวนี้ หัวก็จม
เดี๋ยวก่อนนะ
คันนี้ลงไปแล้วครับ
ถูกดู
ฮะ
ได้หน่อย
เฮ้ย โดนครับ ตัวนี้โดนครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหตัวเท่ากับไส้เดือนเลยครับ
ไซส์ใหญ่เลย
<laughs> ไซส์ใหญ่จัดดูเทียบกับไส้เดือนตัวเท่ากันเลยครับผม
ใหญ่
โอ้โห ไซส์นี้ ใส่ถุงไหมครับ
หมดเยอะเหลือเกิน
นู่นมาแล้วนะลุงไฟวงๆอยู่นะ
เออนั่นนี่ มาที่ มาที่เบ็ด หมด คัน
คันนี้เป็นไงครับคันนี้เป็นไงครับโอ้โห หัวชิดพื้น
โอ้โหแล้วครับ ยังอยู่ไหม
จะอยู่หรือเปล่าครับโอ้โหตอนนี้ลงมาถ่ายใกล้ๆเลยครับ
เกาะหญ้าครับ
โอ้โห เกาะหญ้าอีกแล้วท่าน อะไรครับนี่ ไม่ลึกไปคันนี้ อะไร ก็นี้คันหัวปักอยู่นี่
ไหน
นี่เม นี่เห็นแต่ตูดนี่เมตูดฉี่กันมาหาเองนี่นะ เห็นนี่นะ
นี่
นั่นเดี๋ยวไป
เอา
โอ้โห
โอ้ยเขียนหลงแล้วครับ เมาเบ็ดแล้วครับนี่ โอ้โห นิ่งคลิก
แบตหมดแฟตเบิด เรามาลุ้นนี่นะครับ เนื่องจากแฟตเปิดไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลุ้นเป็นคันๆไปนะครับแบตหมดนะครับนี่คันนี้น่าลุ้นครับ สายดึงเข้าคันนาครับ
โอ้โห โค้งแต้เลยครับ
สายดึงเข้าคันนาครับ
สายย่อนเลยครับ
นี่นะครับสายดึงเข้ามาข้างในนี่นะครับโอ้ยมันบัง นั่นนะครับเห็นสายไหมครับ
ดูกันครับ
คันนี้ผมว่า เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ เอาละครับ
ครับ ดึงเข้าฝั่งครับไม่แน่ครับคันนี้ มุนอุ้ยปุ้ยครับ โอ้เขาฝั่งเลยครับ
มีตัวหลุดอีกแล้วครับโอ้ดึงเขาฝั่งอย่างดีเว้ย
เหมือนเดิมครับ โอ้โห ก็ย่อยเนี่ย
เนี่ยคันนี้นะครับมาลุ้นกันครับเอียงคันเอียงเล็กน้อยครับ เอ้ย
เอาละครับ มาตั้งนานครับ
ไซส์เดิมไซส์เดียวกันเลยครับโอ้โห
นี่ครับ
นี่ครับไซส์เดียวกันเลยครับ ปลาไหลครับ ได้เฉย
เห็นไหมครับ คันเบ็ดนะครับแต่ไม่ได้เขียนนะตรงนี้
คันเบ็ดหายครับ
ไม่ได้ สงสัยไม่ได้เขียนครับ
ใช่หรือเปล่าครับ อยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้มีครับหัวปักเอียงครับ นี่ครับคันน่าจะคันสุดท้ายเปล่าครับปักไว้งี้ครับ
แม่น
คันนี้มีลุ้นครับคันสุดท้ายครับ โอ้แล้ว ลงน้ำเป็นคันสุดท้ายนะครับ
อยู่ไม่อยู่ครับ อยู่กัน
น่าจะมีลุ้นครับคันนี้ครับ
โอ้ยลอยหลุดไปแล้วครับ
<laughs> ลุ้นอีกแล้ว
หลุดอีกแล้วครับ ไอ้ตัวหลุดอีกแล้วครับ
ใช่หรือเปล่าครับใช่หรือเปล่ายังไม่ถึงตัวเบ็ดนะครับ
โอ้ยเกาะยากคือเก่าครับ เราหลุดไปแล้วครับ ผมจับเบ็ดแล้ว
เรียบร้อยครับแล้ว เรียบร้อยแล้ว
โอ้
เรียบร้อยแล้ว